แบบว่า happy มาก และหน้าอกที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สตางค์ก็ทำมาครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ประทับใจมาก สวัสดีค่ะ สตังค์นะคะ วันนี้สตังค์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเสริมหน้าอกค่ะ ที่สตังค์ทำด้วยคือคุณหมอดวงกมลนะคะ ปัญหาของสตังค์นะคะ ก็คือสตังค์จะเป็นคนที่แบบไม่มีหน้าอก เรียกว่าเรียกว่าไงดีอะไม่มีเลยก็ว่าได้แบบอกแบนเป็นไข่ดาวอะค่ะ แบบเนื้อนมน้อยมากเลย แบบเวลาจะออกไปไหนที่หรือแบบจะโชว์ทีใช่ไหมก็ต้องแบบซื้อเสื้อในที่แบบฟองน้ำเยอะๆแล้วมันเหนื่อยทุกคนมันแบบมันต้องโกยมันต้องอะไร ก็เลยแบบเป็นปัญหาที่ทำให้สตังค์อยากเสริมหน้าอกค่ะ การเสริมหน้าอกของสตังค์นะคะ ครั้งนี้ก็เรียกมาที่โรงพยาบาลยันฮีเลยค่ะ เพราะว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ศัลยกรรมขากรรไกรนะคะ ครั้งนี้ก็คือแบบว่าไม่นอกใจไปที่อื่นแน่นอนค่ะ ต้องกลับมายันฮีกลับมาซ้ำอีกครั้งนะคะ คุณหมอดวงกมลก็คือแบบว่าแนะนำดีมาก แนะนำตรงจุดให้คำปรึกษาได้ดีมากเลยค่ะ หนูแบบว่าเชื่อมือของความเชี่ยวชาญของคุณหมอมากค่ะ
ค่ะ ปัญหาของน้องสตางค์ก็คือมีเนื้อน้อยนะคะ แล้วก็อยากได้ทรงที่เป็นธรรมชาติ ทีนี้เนี่ยค่ะการใส่ซิลิโคนเนี่ยเราก็จะเลือกไซส์ที่เป็นธรรมชาติให้ จากเมื่อกี้ที่เราวัดลองตามขนาดตัวแล้วเนี่ยค่ะ ก็สามร้อยสิบห้าก็จะเป็นไซส์ที่พอดีกับตัวน้องไม่ล้น แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการเป็นบล็อกนะคะ
และหน้าอกที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สตังค์ก็ทำมาครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ รู้สึกแบบว่า happy มาก สตังค์นะคะเลือกที่จะทำซิลิโคนโมติว่าค่ะ ขนาด สามร้อยสิบห้า ซีซีนะคะอ๋อแล้วอีกเรื่องที่จะบอกทุกคนนะคะ คือแบบว่าไม่ได้เจ็บอย่างที่ใครเขาล่ำลือกันไว้เลยว่าแบบสิบล้อทับอะไรอย่างนี้ แค่รู้สึกเจ็บแบบตอนแรกที่คุณหมอพันหน้าอกไว้อะค่ะ พันผ้าที่หน้าอกไว้ หลังจากนั้นก็คือแบบว่าไม่ได้เจ็บเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากทำหน้าอกเหมือนสตังค์นะคะ สามารถโทรสอบถามทางโรงพยาบาลได้เลยค่ะ หรือว่า inbox ผ่านเพจ Facebook โรงพยาบาลนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะ การเดินทางมาโรงพยาบาลยันฮีแบบว่าสะดวกมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีบางอ้อได้เลยค่ะ